พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์กระถางเบลล่าสิบเอ็ดนิ้วนะครับผม อันนี้มาทำใน อีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าลูกค้าจะได้ถอดง่ายๆครับผม ไฟเบอร์ก็จะเป็นแบบสามชิ้นครับครั้งก่อนๆก็เป็นสองชิ้นไส้กลาง แบบตัน อันนี้ไส้กลางแบบกวงครับเป็น ไฟเบอร์แทนเรามาดูกันนะครับว่ามันจะแกะง่ายกว่า แบบที่ผมเคยทำ รุ่นแรกนะครับผม พิมพ์มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้เอา น็อตออกไปก่อนแล้วนะครับผม ผมคลายน็อตออกแล้ว รุ่นก่อนจะมีไฟเบอร์แค่สองชิ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะปิดทึบแต่รุ่นนี้ผมแยกเป็นสามชิ้นแบบนี้ครับผม ให้ลูกค้าได้แกะง่ายๆแล้วก็เอา อันนี้มันใหม่มันลื่นนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะถอดออกมาแบบนี้เลยครับผม ง่ายครับ เบลล่าสิบเอ็ดนิ้วครับผม เราก็ ถ้าใส่กลับก็ ได้เหมือนเดิมครับ ข้างในมันก็เป็นแบบนี้ครับ โอเคขอบคุณมากครับผมที่ติดตาม ต่อไปเบลล่าจะ ถอดกระถางออกง่ายแล้วนะครับทำในรูปแบบนี้ ขอบคุณมากครับสนใจก็ทักพิมพ์กันมาได้นะครับผม สนใจพิมพ์ก็ ทักเพจ Bigbom Neverdie นะครับผม เบ้ายางซิลิโคนครับ